ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัดครั้งนี้จะเป็นตัว เด็กสสารแบบตั้งบอร์ดนะ เป็นสสารที่เอาไว้ให้แบบมือใหม่เขาเล่นงบจะไม่สูงมากเท่าไหร่นะ
Are you prepared to get soaked? My power is awakening.
แน่นอนว่าคีย์การ์ดก็จะเป็นตัว unit ที่ใช้สสารมืดทั้งหมดนะ ไม่มีเดียวล่า deck นี้จะไม่มีเดียวล่านะ ไม่มีตัวที่ใช้งานสสารในการเอาไปทำลายทิ้งหรืออะไรก็จะมีแค่ดามาน่าตัวเดียวที่ใช้ และที่เหลือจะเป็นตัวที่สร้างสสารทั้งหมดนะ ตัวอีหยัง อ๋อ ลบสี่ damage บวกหนึ่ง soul ไม่ค่อยมีผลนะตัวนี้
Come, play.
อุ้ย ต้นไม้โซศูนย์ก็มา คือพยายามทำให้เราไปตีแล้วมันไม่คุ้มอ่ะ ใช่ไหมล่ะ เป็นไร แต่เราก็จะต้องตีนะ
Be one with the darkness.
ถ้าเราไม่ตีเนี่ยมันจะวุ่นวาย แต่ไม่ตีแต่เราอุดมันเอาไว้ ก็ได้นะ
You've come to the right place.
เพราะถ้าเราไม่ลงช่องนี้ เขาก็จะลงช่องนี้มาตีฟรีไง ต้องรอดูกันต่อไป
<laughs> You've come to the right place.
บรรณา รักษ์เหมือนกันเว้ย และเป็นเทเนบิกกับบรรณารักษ์นะฮะ อันนั้นเขาเหมือนเขาจะอุดต้นไม้ไว้เลย เขาอยากได้สสารนะ คาดว่านะ ผมก็จะยิงเทเนบิกเข้าไปก่อนเนาะ เดี๋ยวผมว่าฆ่าข้างบนเขาไม่ได้อยู่ดี แต่ไม่ยิงเทเนบิกก็ไม่ได้ไง เพราะว่าเทเนบิกนี่ตัวน่ารำคาญแห่งปีนะ
Too easy.
สร้างๆไว้ก่อน
Feel the power of darkness.
โอ้ มาวะ ตัวนี้ โอ้ยแล้ว buff มาเลือดแปด จะไปจัดการเขายังไงล่ะนี่ คงต้องไม่ใช้สสารแล้วแหละ เคลียร์ยากมากอะบอกเลย ต้องจัดการตัวที่มีโซนะ คือแต่ละตัวที่ใช้เนี่ย มันก็จะหนาๆอยู่พอสมควรนะ แต่ครั้งนี้ของเขามันสสารมันเยอะอะ แต่เขาไม่มีโซไง ข้อดีของเขาคือเขาไม่มีโซ มันก็เลยจะค่อนข้างง่ายต่อการสู้นะ มาเป็นคิฟฟอร์ด เอื้อ ไปแล้ว ว่าแล้วมันต้องเล่นตัวนั้น โอ้ อุดมุม
You've come to the right place.
โอ้ เนี่ย มันแน่นนะเนี่ย เริ่มจะแน่น ผมก็ไม่มีสสารไปตีเขา ผมไม่มีสสาร ผมมีโซอะ เอาดิ พับไปเลย ปิดไปเลย มันก็จะตั้งแน่นๆหน่อยนะ ไม่เน้นตีแรงแต่ว่าเน้นโซนะฮะ เด็กนี้ ผมว่าเด็กมันก็น่าสนใจอยู่นะ อืม Athenion แห่งเงางั้นเหรอ ตัวอะไรไม่รู้จัก <laughs> แต่ก็ไม่น่าจะรอดแล้วแหละ มันวิ่งมั่วตัวเนี้ย แล้วโซมันก็จะลด
Will remember you.
แต่มันเป็นตัวเทรดที่ดีนะ มันก็จะประมาณนี้นะ สำหรับตัว สสาร ที่เอาไว้ตั้งบอร์ด คือรอบเนี้ย ที่มันดูเหมือนง่าย เพราะว่ามันตั้งบอร์ดแข่งกันไง ต่างคนต่างตั้งบอร์ด มันก็เลยดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แต่ว่า จะสังเกตได้ว่าบอร์ดเนี่ยมันแน่น แล้วก็ตัว key หลักก็จะมีแค่ไอ้คิฟฟอร์ด กับดามาน่าที่ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ list ก็จะประมาณนี้นะ ก็จะใส่แต่ตัวที่ใช้ unit พลังมืด แล้วก็ key หลักก็เป็นซันโดล่า ช่องว่าง แล้วก็บรรลักษ์ ที่เหลือแล้วก็ฟิลิปป้าอีกตัวนึงอันนี้จริงจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าควรใส่ถ้าเกิดเล่นตัวสสารแบบตั้งบอร์ด ที่ให้ unit ใช้สสารนะ ก็ไมแอสจะมีไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรไม่แคร์นะ แต่ยักษ์ควรมี อัศวินควรมีนะ แต่มันก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้แหละ เล่นยังไงมือก็ไม่ค่อยเน่าเพราะว่าโซนหนึ่งจะเยอะกว่าโซนสองเกือบสองเท่านะ ตัวเคลียร์ก็จะมีเยอะ ยิ่งถ้ามีป้ากระจกในสนามเนี่ย damage ของ unit ที่ได้รับสสารมืดก็จะเพิ่มขึ้น มันก็จะเพิ่มอัตราการทำลายล้างได้สูงขึ้นนะ ก็สำหรับใครที่แบบยังไม่มี deck อะไรจะเล่นหรือว่าพวก deck แบบขำๆเอาไว้เล่น เก็บเวลสังกัด หรือเล่น rank ล่างๆ ตั้งแต่ Athenion ลงไป deck นี้ก็อาจจะตอบโจทย์ของคุณได้นะ ก็จะเป็น deck เริ่มต้นของสสารที่ เก่งพอสมควรนะ ก็ถ้ามี deck นี้แล้วก็จะสามารถไปต่อยอดเป็น deck สสารมืดดิโอล่าแบบโหดๆได้ในคลิปก่อนๆหน้านะ ก็วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ